ทุกวันนี้ผมได้8 ถึง 10 ลิตร ลิตรละ100ผมไม่ต้องพูดถึงถ่านเลยชีวิตผมลำเค็ญไหมนี่
อืม
ชีวิตลำเค็ญไหมแต่ผมไม่เคยขายเลยนะ โดนหลอยหมดเลย
<laughs> อืม
โดนหลอยหมดเลยนะครับ
อาจารย์เอามาเยอะเปล่าครับอาจารย์เนี่ย
อะไรครับ
เอามาเยอะเปล่าครับ
มาเยอะมันหมดไปแล้วนะไม่มีเหลือผมตั้งไว้ตรงนี้ผมก็ตั้งโชว์ไว้ตรงนี้แหละผมไม่เคยไปไหน
ไม่ว่า ถ้าเอามาเยอะอาจารย์เผื่อจะได้ร้อยอีกมันต่ออีก
อันนี้จะเอาไปก็ต้องไปตั้งทิ้งไว้ก่อนนะมันเป็นยังใช้ไม่ได้นะครับ
ไม่ขวดเมื่อกี้ครับ ขวดเมื่อกี้ไปแล้วมั้ง
อาจารย์ผมจองไว้แล้วนะบอกคุยกันหลังไมค์อ่ะ
แม่
มีทวงมีทวง
ทวงมีทวง
ไม่ใช่ขวดแก้วหายอ่ะ
นี่ถ้านี้เราทำเองได้อะเราทำเองได้แล้วทุกอย่างเลยเราไม่ต้องซื้อเคมีมาใช้เลยจริงไหมปุ๋ยเราทำเองได้ไหมสมุนไพรเราทำเองได้หมดเลยจริงไหมครับจะใช้เวลาไม่ได้อะไร นอกนั้นก็จะปลูกป่าก่อนเราย้ำเรื่องป่าสามอย่างเราเข้าใจว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างของพ่อคือป่าอะไรบ้าง ที่ผมเดินทางไปทั่วประเทศผมจะเห็นมีนะป่าอ้อยป่ามัน ป่ายูคาเห็นไหมก็มีป่าสามอย่างเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมอ่ะ ใช่ป่าสามอย่างไหมแบบนี้
ใช่ครับ
ใช่
ไม่ใช่นะครับคำว่าป่าสามอย่างต้องผสมผสานป่าไม้อย่างที่หนึ่งที่พ่อพูดถึงไม้พอกิน จริงไหมอ่ะทำให้ไม้พอกินก่อนอ่ะทำแค่พอกินอ่ะ ก็เราก็อยู่ได้แล้วจริงไหมอ่ะแค่พอกินนะ ไม้อะไรที่มันกินได้บ้างอ่ะ อย่างเช้าก็บรรยายไปแล้วจะบอกไปแล้วนะมีไม้ชั้นสูงก็กินได้นะใบก็กินได้นะยางนาใบกินได้ตะเคียนใบกินได้นะใบตะเคียนแก้มะเร็งอย่างดีนะครับ <laughs> อย่ามองว่าไม้ใหญ่มันกินไม่ได้นะไม้ใหญ่ก็กินได้นะครับก็กินได้นะ
กินยากต้นมันสูง
จะตายยังกินกันมาแล้วเลย
ก็เอาต้นเล็กๆมีนะครับ จริงไหมอ่ะ
กินไปฝาหนึ่งเมื่อกี้
ไม้พออยู่ ถ้าเราปลูกไม้พออยู่เราตีค่าต้นไม้ไปต้นละ100ต่อปีต่อต้น
ป๋า
10 ปีต้นละพัน
เขาห้ามกินนะ
อืม
เขาห้ามกินนะให้บ้วนปากได้
ไม้ใหญ่ 1 ต้นเท่ากับแอร์1 ตัน แล้วปลูกไม้ใหญ่ไว้รอบบ้านแล้ว100
กินไปแล้ว
พูดเลยนะว่าให้กินได้
ต้นล่ะเท่าแอร์ 100 ตัน
อืม
จริงไหมแล้วไม่ต้องไปเปิดแอร์ให้พ่นความร้อนออกมาให้โลกร้อนด้วยจริงไหมครับ
เขายังไม่ได้พูดเลยนะ เขาให้บ้วนปากกับแต่ลิ้นดู
อยู่กับร่มไม้เราดีไหมรู้สึกเราสบายไหม
มันยังบอกไม่ได้บอกเลยว่ากินได้อะ
พ่อบอกต้นไม้เนี่ยเราปลูกง่ายๆปลูกโดย
ล้างสารพิษ
เอาแล้วแต่
ไม่ต้องปลูกก็ได้ต้นไม้อะเขาเกิดมาเองเราก็เลี้ยงเขาไว้เราอยากจะปลูกอะไรก็ไป แทรกไปเสริมเอาจริงไหมครับ
เนี่ยล้างจืดล้างจืด
แต่ทุกวันนี้เราจะปลูกต้นไม้พอไม้พวกนี้งอกขึ้นมาปุ๊บ
ล้างสารพิษแล้ว
เราทำอะไรเขาอ่ะ
พอเมื่อคืนได้ออนเลยลกหลายโบก
ตัดทิ้งเพราะเราไม่ได้ปลูกจริงไหมอ่ะ แต่เวลาเราร้อนนี่จะหาอะไรอ่ะ ร่มไม้
เอ
มีอยู่ฐานอยู่ในกระเป๋ามีอยู่
จริงไหมหาร่มเงาหาร่มไม้แล้วจริงไหมครับ งั้นต้นไม้
ไม่ฐานของพี่มีเป็นเม็ด
งานพอไม้พออยู่นะ ไม้ผมไม่มีเยอะหรอกตะเคียนมี 400-500 ต้นเอง
แค่ ไม่แค่ต้อง กลัวจะดาดทอง
อือ
นะครับ
ไว้
หือ
กิน
ประมาณนี้แหละนะครับต้นละ
หรือแบบ
ป้า
7-8 หมื่นแล้วตอนนี้ให้ผมนะ
ท้องแก่
30 ปีแล้วน่ะ
ตะเคียนนะผมมีเงินฝากเป็นต้นไม้นะครับ
สักพักนึงมันจะ
ผมกลับไปแต่ละครั้งผมจะไปกอดต้นตะเคียนทุกครั้งเลย
ท้องก็จะบวม แล้วก็
อยากดูอเจ้าอเจ้า
เอ้
มันก็ไม่ออกมาให้ดูเว้ย
ย
อุตส่าห์เลือกไอ้ต้นที่ตกมันด้วยนะ
อื
โอ้
เจไม่
มัน
ม
กิน
ก็ไม่ออกมาเว้ยพอตอนคืนเอาเปลแขวนนอนในโคนต้นเลยเว้ย
พอเราขับถ่ายออกมา
มันก็ไม่ออกมาให้เห็นอีกแน่
ตามสีมันขับ
แม่อยากจะดูมันสักเหมือนกันนะ
เอาแป้งไปทายังไง ได้ไงอาจารย์หลับอ่ะ
แต่ ดีใจที่ว่าถ้าเราตายไปเรามีบ้านอยู่ไง เรามีบ้านอยู่
อืม
สิงในไม้ไง
มันก็มีเด็กข้างสวนมาขอขูดเลขประจำเลยนะ
เออ
แต่คิดจะโดแกนว่าเฮ้ยเดี๋ยวต่อไปกูจะเปิดร้านขายดอกไม้ธูปเทียนเลย
เอ้ยแจ๋ว
จริงไหมมีอาหารเสริมไม่รู้เว้ยนะดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะครับไม้พอใช้ เป็นโรงเรือนใช้เป็นคอกวัวคอกควายใช้เป็นค้างถั่วค้างแตง ใช้เป็น พลังงานใช้เป็นฟืนใช้เป็นถ่าน
ไม้ไผ่
ใช้เป็นอาหารใช้เป็นขนมเป็นยาและเครื่องดื่มได้นี่คือไม้พอใช้นี่คือป่าสามอย่างของพ่อนะ ประโยชน์อย่างที่สี่คือช่วยอนุรักษ์ดินและน้ำและเก็บความชุ่มชื้นไว้ให้กับเรา นี่คือป่าของพ่อแบบนี้ป่าอย่างป่าสามอย่างนะให้เข้าใจนะครับป่าสามอย่างเป็นแบบนี้นะ ป่าสามอย่าง ทุกวันนี้ที่สวนผมก็เป็นป่าไปหมดเลย
ได้ครับ